เอามิ่งเก็บหยัง
ถ่ายลงเฟซ
มิ่งลงเก็บหยัง โอ้ เก็บบักอันอีหยังเกาะ
บักหม่อน
บักหม่อน โอ้ย เก็บหม่อน กินบักหม่อนจนปากแหล่หมด โอ้
กินแล้ว กิน 100 กว่าหน่วย
เออ ระวังนะมิ่ง
บ่ตกดอก
เออ บ่ตกดอก ตกมาหั่นขาชี้ปากหาง อ๋อ หนูเกิดปีลิงบ่ เกิดปีเดียวกันกับยายหน่อยเลย อันนี้เกิดปีหยังนี่ <laughs> เกิดปีหยัง มิ่งเกิดปีลิง อีหล่าเกิดปีหยัง พฤษภาคมนั่นดาก แม่ นี่เกิดปีหยัง หมู
หนู
หนูห้องแม่น หนู หนูมันปีนบ่เก่ง โอ้ย หิวข้าวก็มาหากิน
กินไหม
ไป
กินตูดไหม
ไป ไป
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพานี่นี่ไปเล่นก่อน
ไป
ไป หิวข้าว หิวข้าวมากินข้าวไปอยู่นี่
แม่ใช้อะไรก็
เริ่มสวยอหย่าง ซื้อบ่
โอ้ย จักถืกอีหยังเนี่ย
สวยหยัง
เอาไปขาย
เอาไปขายมึงพุ่นไป ไปขายเพิ่นพุ่นไป ไป ขายจักบาท
10 บาท
ขาย 10 บาท
เออ คือแพงแท้
ไป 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 เที่ยวไปขายให้ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดสิซื้อ
ขายตามบ้าน ว่ามีขายเหรอ
ขายให้พ่อโย่ไป
ย่างไปบ้านของคุณสิ
เออย่างไปบ้านของคุณพุ่นล่ะ
ไป
ย่างไปอยู่ติ
ฟ้าฮ้องเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง พี่น้องเอ้ย ข่อยฟ้าวหลายคอข่อยเคล็ด ปั้นข้าว คำใหญ่ๆ เสียงผัวข่อยเว้าได้ยินฮอดพี้ พุ้น อยู่หน้าหมู่บ้าน ใส่เสื้อแขนยาวก็ฮ้อน ถอดเสื้อแขนยาวออกก็ออกฮ้อนแขน มันมีความพอดี ออกมาขายแล้วรอบนึง บัดนี้ฝนมันสิตก ตาหน่อยเลยให้เข้าบ้าน ฟ้าฮ้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ย้าน เปรี้ยงป้าง เปรี้ยงป้าง มากินข้าว
ได้หยังกิน
ไก่
ซื้อไปให้โอมันนำกันนะ เทื่อฝนตกมันบ่ได้ออกมา ดากไม้เท่าไหร่
ไม้ละ 10 บาทค่ะ ไปครับ คนน้อยอยู่ไส
ไอ้อุ่นไปอยู่กับพ่อใหญ่มัน อันย่ารักมันลงมาแต่กรุงเทพฯ อยากเอาหลานไปเล่นนำ
อยู่ไส
อยู่บ้านย่า อยู่บ้านจานแม่น
เออ สมพอบ่เห็นมัน
อัน
สมพอบ่เห็นมัน
อ่ะ ปกติ อันนี้นำกัน เทื่อโอมันกิน อัน
แยกถุง
ย่ารัก ย่ารักมันมาหลานสาวอีพ่อนั่นล่ะ อันนี้คนละถุงเด้อ
อันว่า อันสมพอก็บ่เห็นขี่รถนำแม่ว่า เว้านำอ้ายหน่อยอยู่เด้
แม่น อันหลานสาวอีพ่อมาแต่กรุงเทพฯ เพิ่นถามหาหลานตลอด เพิ่นคิดฮอดหลาน เพิ่นมาพาหลานไปกินข้าวห้างซุมื้อ ไปเล่นน้ำ ไปเล่นห้างซุมื้อ มันก็บ่อยากมาหาแม่ตัวบัด เท่าไหร่จ๊ะ ก็เลยให้ไปอยู่หั่น สิอยู่จักมื้อบุ เดี๋ยวจักหน่อยลาวกลับก็สิได้ฮับมา
ไอเดียอยู่นำไผนี่
ไอเดียก็อยู่นี่ อยู่นำยายน้อยคือเก่า
10 20 30 60 บาท
ซื้อไปให้มันว่าเทื่อฝนตกบ่ได้ออกมาเฮ็ด อันบ่ได้ออกมาซื้อแนวกินว่าซั่น
มันอันเลิกจักโมง
เอื้อยแตงบ่ มื้อเช้าเข้าจักโมงวะ เข้าสวยหรือเข้าเท่าใดเนี่ยล่ะ ถ้าเข้า 11 โมงก็เลิก 2 ทุ่ม
ป๊าด
ถ้าเข้า 8 โมงก็เลิก 5 โมงแลง
สิมาฮอดบ้าน
แม่น แฮ่งเลื่อนตำแหน่งแล้ว แฮ่งเป็นรองผู้จัดการ มันแฮ่งกลับช้ากว่าเก่า
นั่นแหล้ว ได้กลับทีหลังเขา
แม่น
กลับก่อนเขาก็บ่ได้แล้ว
กลับก่อนเขาบ่ได้ก็ต้องเคลียร์อิหยัง เพราะเจ้าของเป็นรองเลยเด้ แม่น อันตำแหน่งเลื่อนเกิน เพิ่นโทรมาขอนั่นล่ะว่า อันอิหยังเกาะ ไอ้รัก เอาหลานมาหาอ้ายแหน่ อ้ายลงมาแต่กรุงเทพฯ หลานอีพ่อนั่นล่ะ
อยากพ้อหลาน
ลูกน้องสาวเพิ่นบ่ค่อยได้พ้อกันนำหลานจักเทื่อ อ้ายสิพามันไปเล่นห้าง สิพาไปเล่นของเล่น คิดฮอดหลาน เพิ่นว่า
คิดฮอดแล้วเนาะ
ก็เลยพาไป โอ๊ย ไปซุมื้อเนาะ ไปห้างมันแฮ่งมักล่ะบัดนี้นี่ เล่นน้ำ ไปเล่นของเล่นบัด แม่โทรไป เธออย่าโทรมาหาฉันดูหลาย ฉันจะไปเลาะแล้ว ฉันก็คิดฮอดเธออยู่ แต่ว่าเธออย่าฟ้าวโทรมา เพิ่นว่า เอา แม่โทรหาบ่ได้ติ แค่นี้แหละ ฉันจะไปแล้ว ย่ารักมาแล้ว เพิ่นว่า เลยว่า บ่แม่น
ไปมาแม่ซ้ำ
บ่แม่นพ่อแม่โสถิ่มลูกเด้ ลูกเด้โสถิ่มพ่อแม่ของแก
มากินข้าวทุกมื้อ ฮะ มากินข้าวที่เบิดแล้วล่ะ
ยังบ่ฮู้ว่ากินของเขาอยู่
เชื่อ
ฮะ ข้าว ว่ากินข้าวอยู่
เอาจักไม้ ไม้ยังบ่
ไม้เดียว เฮ็ดอันบักกะลองโครงไก่ไว้กันมาแล้ว
เสียเงินบูชาขึ้นด้วย เออ ก็สิว่าหายติ ซื้อเกิบมาสองคู่ก็ 400 กว่าแล้วแม่
เอามาขอสัก
ลูกน้องมาซื้อไก่ ไป กินข้าวอิ่มแล้ว ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว รินปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ฝนริน ฝนริน นี่มาพอดี ฝนริน ฝนริน